ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการนะคะย้ำหมายเลขโทรศัพท์กันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะทีมงานขึ้นให้ที่หน้าจอด้วยนะ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึง เก้า นะคะโทรเข้ามาพูดคุยกันสดๆหน้าไมค์ตรงนี้ได้เลย
ครับ
นะคะอาจารย์รู้สึกว่าจริงๆมีหลายสายนะคะในช่วงช่วงเทศกาลตรุษจีนมีปัญหาเยอะเหมือนกันไม่รู้ว่าปัญหาอะไรแต่ว่าสายแรกของเรานะคะมาจากสมุทรปราการค่ะอาจารย์
ครับผม เยอะเยอะมาก ครับ ไม่ใช่สมุทรสาคร
ใช่ไหมคะอ๋อสมุทรสาครนะคุณสุภัสสร
คุณสุภักษร นะฮะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์
เรียนเชิญเลยครับ
คุณสุภัสสรจ๋าปิดเสียงโทรทัศน์นิดหนึ่งจ้ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าปิดเสียงก่อนนะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
เชิญ ครับครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะจะสอบถามอ่าเรื่องคดีหน่อยอะค่ะ
ได้ครับ
เพราะอ่าหนูมีปัญหาว่าทางธนาคารไทยพาณิชย์น่ะเขาฟ้องหนูในเรื่องของบัตรเครดิต
ครับผม
หนูเคยอ่าสอบถามอาจารย์โสพลแล้วอาจารย์โสพลบอกว่าให้รอเอกสารมาแต่นี้อ่าทางธนาคารนะเขาโทรมาบอกหนูว่าอ่า
ครับ
ค่ะ
ว่า ทางศาลเขาตัดสินแล้วให้หนูชดใช้เขาเต็มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
เออแล้วทีนี้หนูก็ไม่เห็นมีเอกสารมาเลย
อืม
ครับ
เขาบอกว่าตัดสินตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราแล้ว
ค่ะ
ครับ
หนูก็เลยไม่รู้จะทำยังไงว่าหนูต้องทำยังไงเพราะว่าหนูเคยอ่ะ เคยเขาเขาเรียกมาตอนนั้นนะหกหมื่นเจ็ดหนูเคย
ครับ
จะให้เขาห้าหมื่นแล้วที่เหลือให้เขาให้ผ่อนได้ไหมแต่เขาก็ไม่ยอมเขาก็ให้ส่ง
ครับ อ๋อเขาไม่ยอม
ค่ะ
ไปส่งฟ้องให้ศาลตัดสินเลยอะค่ะ
อ๋อได้ครับ
อืมค่ะอาจารย์แนะนำหน่อยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวผม ผมตอบคุณสุภัสสรนะครับ
ค่ะ
ครับ คุณสุภัสสรเป็นหนี้บัตรเครดิตธนาคารอะไรครับ
ไทยพาณิชย์นะคะ
อ่า ไทยพาณิชย์นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ หนังสือทวงถามอ่ะขอให้ชำระหนี้มีไหมครับ
เขาเขาก็มีมาอยู่แต่ตอนนั้นหนูว่าไม่มีเพราะหนูไม่ได้ทำงานหนูก็อยู่บ้านหนูก็ตกงานมาตั้ง
อ่าไม่ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ก็คือมีส่งหนังสือขอให้ชำระหนี้ตามบัตรเครดิตถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณสุภัสสรมีทะเบียนบ้านอยู่ที่ใดครับ
อยู่ที่เมืองกาญนะคะ
กาญจนบุรีนะครับ
ค่ะค่ะ
คุณสุภัสสรต้องโทรไปที่เมืองกาญ ว่ามีจดหมายหรือมีหมายศาลมาที่บ้านหรือเปล่า นะครับ
อาอาจารย์คะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเล่าให้อาจารย์ฟังก่อนนะคะเพราะว่าเขาเคยมีหมายศาลมาแล้วหนูก็ไปขึ้นศาลแล้วศาลเขาบอกเดี๋ยวจะตัดสินให้ดีที่สุดเขาว่าอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
อ่าหนูเคยไปแล้วรอบหนึ่งที่ศาลเมืองกาญนะคะ
ครับผม
แล้วทีนี้หนูก็รอรอรอว่าเออใบไม่มาสักทีจนอ่าเขาก็โทรเพิ่งโทรมาเนี่ยเขาบอกว่าเออศาลเขาตัดสินมาแล้วนะ
ครับ
ว่าหนูต้องชดใช้เขาแสนกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ แล้ววันนั้นเราไปศาลเนี่ยท่านท่านก็มีคำพิพากษาเลยใช่ไหมครับ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็เขาก็ไม่ได้พูดอะไรไงค่ะ
อ่าไม่เป็นไร งั้นงั้นไม่เป็นไรครับ ทีนี้คุณสุภศรมีทรัพย์สมบัติอะไรไหมครับ
หนูก็ไม่มีเลยอะค่ะหนูก็หาเช้ากินค่ำอยู่อะค่ะ
อ่าไม่มีก็ อ่าไม่มีก็ปล่อยเขาไปนะครับเขาโทรมาก็คือเราไม่มีอ่ะ นะครับ ครับผม
ค่ะหนูก็คิดหนักอยู่เราก็หนูก็ไม่อยากเป็นหนี้หรอกหนูเองหนูตอนนี้หนูไม่มีงานทำไงหนูก็บอกเขาอยู่
ได้ครับ คือที่ผมถามคุณสุภศรหมายถึงว่าคุณมีทรัพย์สมบัติหรือมีอะไรไหมถ้ามีก็ไปใช้หนี้ถ้าไม่มีก็ไม่รู้ว่าจะไปใช้หนี้ยัง
ค่ะ อ่า
ไม่รู้จะเอาอะไรไปใช้อ่ะ
ไงไง
เออแล้ว
นะครับ
นะคะ
แล้วแล้วหนู
แต่ธนาคารก็ไม่ควรมาบอกอย่างนี้ใช่ไหมฮะทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมตลอดเวลาว่า
ค่ะ ค่ะ
เวลาเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ไม่ต้องไปหนีความจริงสู้กับความจริงเราเป็นหนี้คุณสุภัสสรก็ทำถูกละไป
ค่ะ
ค่ะ
ที่จังหวัดกาญผมถึงถามไง
ค่ะ ปะไปยัง
เพราะว่าตอนนี้คุณอยู่สมุทรสาคร
ค่ะอาจารย์
ซึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
อาจารย์ โสพลเนี่ยก็ตอบไม่ผิด
โทษค่ะ ค่ะอาจารย์
เพราะว่าเวลาท่านผู้ชม ปรึกษาเนี่ย
ค่ะ
ต้องเล่าให้ละเอียด
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
เพียงแต่ว่าของผมอ่ะผมจะฟังคุณก่อนแล้วผมก็จะถามจะถาม
ค่ะ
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 นะครับ
นะ
ถ้าตอนนี้คุณ
ค่ะ
สุภัสสรไม่สบายใจ
พระสอน ค่ะ
คุณสุภัสสรไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ ค่ะ
ไปเช็คชื่อของเรา และดูว่า ท่านตัดสินอย่างไร ถ้าคุณสุภัสสรไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ก็ขอพูดง่ายๆ ไปปรึกษากับทนายขอแรงที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อขอพิจารณาคดีใหม่
ค่ะอาจารย์
ก็ได้ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
นะครับเนื่องจากเหตุผลว่า
เนี่ย
เราอะมีการติดต่อกันแล้วแต่หมายเนี่ยเราไม่ได้รับหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ไม่ได้รับ ค่ะ นะ
ก็เขาบอกเขาเขาเขาบอกหนูเมื่อกี้นะเขาบอกว่าให้โทรไปเช็คที่ศาลได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมเออ
ได้ครับ
เขาบอกว่าแล้วทำไมจะส่งไปทางบ้านแล้วทำไมไม่เห็นมาเลยหนูก็รออยู่เพราะ
อืม
อ๋อ
ว่าเออเขาตัดสินยังไงเขาก็ต้องต้องมีหมายศาลมาใช่ไหมคะเ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ขาบอกให้หนูไปชดใช้เขาภายในสามสิบวันเขาบอกเงี้ย
ไอ้นั่นเขาเขาเรียกว่าคำบังคับ
ค่ะ เหมือนยื่น คำบังคับออกมา
ทีนี้ของคุณสุภัสสรน่ะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ค่ะ
วันที่ศาลตัดสินน่ะไม่ได้ไป
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ไปก็ต้องส่งคำบังคับมาให้คุณสุภัสสรทราบ
ก็ส่งมาตามบ้านเลขที่ภูมิลำเนาใช่ไหมคะอาจารย์
สามสิบวัน แต่ถ้าวันนั้นคุณสุภัสสรไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ศาลตัดสินก็แสดงว่าเรารับรู้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะน้อยกว่าสามสิบวัน
ค่ะ
ก็ไม่มีไม่ใช่ปัญหาใหญ่ฮะคุณสุภัสสร ถ้าเรามีเจตนาที่อยากใช้เขา
แต่
ค่ะ
เราก็ไปปรึกษากับทนายที่ศาลน่ะ
ที่ศาลละกัน
หรือว่าทนายขอแรง
ค่ะ ค่ะ
ขอพิจารณาคดีใหม่ว่าเนี่ยเราจะชดใช้ให้
ค่ะ ค่ะ
แต่ยอดที่คุณเรียกอ่ะมันเกินไป
สูงไป
ค่ะ
ทีนี้ตอนที่ท่านบอกอ่ะคุณสุภัสสรนะว่าท่านให้ความเป็นธรรมศาลก็ให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วไง
นะคะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ก็เนื่องจากท่านดูจากเอกสาร
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
เท่าที่ฟังคุณ
เพราะเพราะว่าวันนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์เพราะว่าหนูก็คุยต่อหน้าศาลแล้วหนูบอกว่าหนูก็จะหาให้ห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
หาให้ห้าหมื่นแล้วเหลืออีกหมื่นหมื่นกว่าบาทเนี่ยหนูว่าจะผ่อนให้ได้ไหมอะไรเงี้ยทนายเขาก็ไม่ยอมเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วศาลเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะตัดสินให้ดีที่สุด
ได้ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
วันนั้นนะเขาให้หนูเซ็นพอหนูเซ็นแล้วหนูก็ไม่รู้เรื่องว่าเซ็นอะไรเขาก็ให้หนูกลับบ้านเลยพอหนูไปอ่ะพอ
อ่า
ครับ
กลับบ้านแล้วพอยังไม่ได้กลับบ้านหนูก็บอกว่าเออหนูยังไม่ได้คุยกับศาลเลยทำไมไม่ให้หนูคุยกับศาลมั่งหนูก็บอกอย่างเงี้ยพอเข้าไปคุย
ค่ะ
งั้นไม่เป็นไรคุณสุภัสสร
กับศาลศาลเขาก็เลยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวกลายเป็นก้าวล่วง
ท่าน
ท่านนะ
นะ
คุณไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณอย่าเพิ่งวางสาย
ค่ะ
อย่างไรคุณขอหลังไมค์
ค่ะ
เอาเบอร์ผมไว้และเดี๋ยวคุยกับผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใจเย็นๆเพราะว่าจริงๆอ่ะทนายของแบงก์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีอำนาจตัดสินใจ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
เพราะวันนั้นถ้าคุณสุภัสสร
ไปด้วย
ไม่ใช่ คุณสุภัสสรไปไงแต่ถ้ามีทนายหรือผู้รู้ไปด้วย
ค่ะ อืม
เราก็ขอเลื่อนไป
ค่ะอาจารย์
เพื่อให้ทนายของแบงก์อ่ะไปนำเสนอแบงก์
ค่ะ ค่ะ
เป็นหนี้หกหมื่นจ่ายก่อนห้าหมื่น
อ๋อ นั่นน่ะสิ
น้องพิมพ์ไม่เอาเหรอ
เอาค่ะอาจารย์รับก่อนเลยเย้มือนึงค่อยมาผ่อนเอา
ถูกไหมครับ แต่ที่ผมกำลังอธิบายให้คุณสุภัสสรหรือท่านผู้ชมฟังเนี่ยหมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะ
ทนายอ่ะไม่มีอำนาจทุกอย่าง
ค่ะอาจารย์
ทนายก็ทำตามหน้าที่ของเขา
ค่ะอาจารย์
นะฮะคุณสุภัสสรครับ
นะอ่ะกลับไปดูอีกทีนึงนะ
เพราะจริงๆแล้วอ่ะคุณสุภัสสรอ่ะถ้าวันนั้นอ่ะมีห้าหมื่นอ่ะ
ค่ะ
ผมแนะนำเลยนะฮะเข้าไปที่แบงค์เลย
ค่ะ ค่ะ
แบงค์เอาตังค์
เนาะ
เผลอๆลดให้คุณอีกหมื่นกว่าบาทด้วย
ค่ะ อาจจะไม่ต้องไปจ่ายด้วยหมื่นกว่าบาท
ถูกต้องครับ
นะคะ
ค่ะ
เนาะคุณสุภัสสรนะคะเดี๋ยวมีอีก
นะครับ
ค่ะค่ะ
สายหนึ่งรออยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวพี่วางนะเดี๋ยวให้เบอร์อาจารย์วิโรจน์ละกัน
นะ นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็สายคุณทองแดงค่ะอาจารย์
คุณทองแดงครับจากไหนครับคุณทองแดง
สวัสดีครับ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะจังหวัดไหนคะเนี่ย
ครับ
นครราชสีมาครับ
เชิญค่ะ
นครราชสีมาเมืองย่าโม
เมืองยาโม
ครับ
มือถือดาบ
ค่ะแล้วก็อะไรนะ
ครับ
แล้วก็ไกวเปด้วยใช่ไหม
ไวไวเปด้วย
<laughs> เรียนเชิญเลยครับคุณทองแดงครับ
ครับ ครับ คือผมมีบ้านอยู่แต่ที่ตรงข้างบ้านก็ปลูกต้นยูคา
ครับ
ทีนี้ สายประการที่ผมเดือดร้อนรำคาญอยู่ขณะนี้คือใบมันร่วงหล่นมาใส่หลังคาบ้านผม
อ๋อครับผม
ส่วนที่เป็นสังกะสีนะมันเกิดสนิมแล้วมันก็หลังคามันก็รั่ว
ครับ
ทีนี้ประเด็นใหญ่ๆที่ผมอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ว่า ถ้าต้นไม้ต้นยูคาเนี่ยสูงประมาณสิบห้าถึงยี่สิบเมตรอะ
ครับ
วันดีคืนดีเกิดมีพายุมีอะไรมาเกิดมันหักโค่นลงมาทับบ้านผมเนี่ย
ครับ
เจ้าของต้นไม้น่ะเขาจะมีความผิดไหม
มีครับ มีครับ
ครับ
คือทำให้บ้านเราเสียหายไงครับ
ครับครับ
จาก คือคือต้นไม้เนี่ยท่านผู้ชมกับคุณทองแดง
ครับ
คือปลูกกับปลูกได้
ค่ะอาจารย์
ครับ
แต่ใบอ่ะร่วงที่หลังคาเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าเหตุสุดวิสัย
ค่ะอาจารย์
คือไปตามลม
ครับ
อ่าไปตามลมร่วง
ครับ
แต่ถ้าต้นไม้ซึ่งอยู่ในบ้านผม
มา ค่ะ ค่ะ
และบ้านคุณทองแดงติดกับ
ครับ
ติดกันค่ะ
ผม และเกิดพายุแล้วไป
ครับ
โค่นไปลงบ้าน
ไปฟาดล้มอ่ะ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ก็ต้องดูเหตุการณ์ก่อนว่ามันเป็นภัยธรรมชาติ
ค่ะอาจารย์
ผมไม่ได้ไปตัดต้นไม้และเอาต้นไม้เนี่ยไปทับบ้านคุณทองแดง
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าปล่อยให้สูงจนเกินไป
อ๋อในระยะ
ครับ
เอาง่ายๆนะคุณทองแดง
ความสูงค่ะ
ครับ
ผมมีต้นไม้ไม่ใช่ต้นยูคาต้นอะไรก็ได้
ครับ
แล้วก็ปลูกอยู่ในบ้านผม
ค่ะ
ครับ
แล้ว หน้าบ้านผมมีสายไฟ
กัน ค่ะ
ครับ
วันดีคืนดีเกิดพายุนะ
ค่ะ
ต้นไม้ผมเนี่ยไป
ฟาดไปโดนสายไฟเขา
โดนสายไฟเขา
ค่ะ
และสายไฟเขาเนี่ย
เกิด
เกิดช็อตหรืออะไรอ่ะ
ช็อตขึ้นมาอ่าค่ะ
ครับ
ก็นั่นก็ยังเป็นปัญหาข้อกฎหมายอยู่นะครับคุณทองแดง
ค่ะ
ครับ
นะแต่ว่ายังไง ถ้าสูงอย่างนั้นอ่ะสิบเมตรยี่สิบเมตรมันต้องอันตรายไงฮะ
แหมสิบยี่สิบเมตรอ่ะ ค่ะ
ทีนี้คุณทองแดง
ครับผมเคย ครับ
ผมแนะนำอย่างหนึ่งอยากให้คุณทองแดงก็ไปคุยกับเขา
ครับ
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นบ้านใกล้ติด
อ๋อ
เรือน
กันไม่ใช่เรือน
นะบ้านติดกันนะ
คุย
เคียงนะบ้านใกล้ติดกัน
ใกล้ติดกันนะ
คุยกันแล้วครับขอให้เขาตัดแต่
ครับ
อ๋
ครับ
เขาไม่ยอมตัดเขาบอกเลยว่าไม่ยอมตัดผมก็ไม่รู้จะคุยยังไง
อ ค่ะ
คืออย่างนี้คุณทองแดงคุณทองแดงพูดแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วเขาบอกว่าไม่ยอมตัดเลยเหรอหรือว่าเขาพูดอะไรเราต้องพูดตรงๆอะไรนะ
ครับ เขาบอกว่าไม่ตัด เขาบอกว่าเขาบอกว่าไม่ตัดเขาว่า
เออไม่ตัด
อ่าอ่าไม่เป็นไรครับไม่ตัดคุณทองแดงก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรครับแต่หากบ้านผมได้รับความเสียหาย
งั้น ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ผมก็จะต้องให้คุณชดใช้คุณก็พูดทิ้งท้ายไว้แค่นั้นพอ
อ่ะบอกเขาหน่อย
ก็จบ
ให้เขารู้หน่อยนะ
เพราะว่า
อ๋อครับ
เราเราได้ไปบอกแล้วไง
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ครับ คือคือต้นไม้เนี่ยผมลืมบอกอาจารย์ไปว่าเขาปลูกห่างจากรั้วเนี่ยประมาณสองเมตร
อืม ครับ
อืมห่างรั้วสองเมตร
จากรั้วเขาหรือรั้วรั้วบ้าน
รั้ว
รั้วบ้านเขาหรือรั้วบ้านเรา
รั้วรั้วระหว่าง รั้วบ้านเราเนี่ยแหละครับ
อ่า
ค่ะ
และอยู่ในบริเวณพื้นที่บ้านเขาไหม
บริเวณสวนเขาครับ
อ่า สวนเขานะ
ครับ
คือขอให้อยู่ในบริเวณของบ้านเขาอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาปลูกต้นยูคาลิปตัสเนี่ยเพื่อขายเนี่ยถูกไหมครับ
ครับครับ
อ่า
เดี๋ยวได้อายุเขาอาจจะต้องตัดขายไหมคะอาจารย์
ถูกต้องเขาเขาต้องตัด
นะ ต้องตัดอยู่แล้ว
ห้าปีใช่ไหมคุณทองแดง
โอ้หลายปีแล้วครับกว่า
ไม่ใช่
ปกติอายุของใช่ไหมอายุของต้นยูคาค่ะ
เวลาขายอ่ะ ต้นยูคา
ครับก็อายุประมาณห้าปีเขาก็ขายได้
ถ้า
อ่านะ
หนึ่งผมก็ว่างั้นอ่ะมันห้าปีผมผมผมจำได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรแต่ถ้าล้มล้มมาแล้ว
ครับ
ถ้าลงมาก่อน
ทำให้บ้านเราเกิดความเสียหายอ่ะ
ค่ะ
เราก็ต้อง อ่าดำเนินฟ้องแพ่งกับเขาอ่ะนะครับคุณทองแดง
ครับไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือไม่ก็ตามใช่ไหมครับ
คือเราก็ต้องให้ให้ศาลเห็นไงถึงจะเป็นภัยธรรมชาติแต่เราได้เตือนแล้วไงว่าต้นไม้คุณสูงกว่าที่
ให้ระวังนะ
อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่บ้านเราไงฮะ
ค่ะ
ครับ
นะครับ เขาจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นภัยธรรมชาติเนี่ยมันมาพัดเองแต่คุณทองแดงได้เคยเตือนเขาแล้วไงครับ
อ้างไม่ได้อ่า ค่ะ
ถูกไหมครับว่ามันสูงเกินไป
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าใบไม้ละคุณทองแดงอย่าไปพูดเลยมัน
น้องมันสุดวิสัย
ครับ
มันสุดวิสัยจริง
จริงๆนะคะมันปลิวมาค่ะ
ครับ
ๆนะฮะถ้าสั่งได้นะ
ครับ
อย่า
ผมก็อยากจะสั่งต้นไม้ว่า
อย่า
ถ้าล่วงอ่ะอย่าไปบ้านอื่นนะล่วงบ้านเรา
อย่าล่วงนะ อาจารย์
ครับ
ถูกไหมคุณทองแดง
สั่งได้ไหมอะล่วงใต้ต้นตัวเองไง
<laughs> ไม่ได้หรอก
ก็ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะแต่ใบไม้
น้องพิมพ์
ครับครับ
ขอให้หล่นใต้ต้นด้วยได้ไหม
เหมือนกับมีอยู่ของคดี
ครับ
ค่ะ
แพ่งอ่ะคุณทองแดง
ครับ
มะม่วง บ้านผม
ค่ะ ค่ะ
ย้อยไปที่บ้านคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็ยังเป็นสิทธิ์ของผมอยู่ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่คุณทองแดงก็มาบอกผมว่าคุณวิโรจน์
อ่ามันมันย้อยไปนะ
เอ่อ เอ่อย้อยไปนะ
อ่า
ช่วยจัดการให้
ค่ะ
แล้วผมก็ยังเพิกเฉยอยู่
ครับ
ทีเนี้ยคุณก็ตัดได้
ค่ะ
แต่ทีนี้ต้นยูคาอยู่ในบ้านเขาอ่ะมันไม่ได้ย้อยมาที่บ้านเราอ่ะ
เนาะ
อ๋อครับ
นะครับ
ยัง
แล้วแล้วต้นไม้อื่นๆที่มันยื่นเข้ามาในเขตรั้วของเราเนี่ย
ครับ
เราตัดได้ไหมครับ
ต้องคุณทองแดงต้องแจ้งเขาก่อนครับ ว่าต้นไม้ของคุณอ่ะล้ำเข้ามาในเขตบ้านเรานะ
ค่ะ
คุณช่วยดำเนินการด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเขายังเพิกเฉย คุณทองแดงถ่ายรูป
ค่ะ
แล้วเอารูปไปลงประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจ
ลง ไปโรงพักไว้
นะครับ
ค่ะ
ครับ
และตัดเลยเพราะถือว่าเราได้บอกกล่าวแล้ว
นะคะแต่อย่างไร
ครับ
แต่ต้อง
อย่างที่อาจารย์ย้ำหน่อย
ย้ำมา
ค่ะ
ย้อยเข้ามาในบ้านเราทำให้เราเกิดความเสียหายนะเช่นเราอาจจะต้องเดิน
แล้วก็เดินไปชน
อาจจะถ้าเดินแล้วไปเฉียวตาเราทำให้ตาเราบอดอ่ะนะครับคุณ
เฉียว ค่ะ
ครับ
ทองแดง
นะดูด้วย
ครับ
นะ
เหตุด้วยผลด้วยนะคะ
เออคุณทองแดงครับ
ครับ
บ้านใกล้ติดกันเชื่อผมอะคุยกัน
ครับ
ดีกว่า
ผมก็คุยคุย
ได้ครับ
บ่อยๆอยู่ครับ
นะ
ครับเข้าใจนะคุณทองแดง
ค่ะ
ครับเข้าใจครับ
นะ ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณทองแดง
ครับ ขอบคุณครับคุณทองแดงนะ
ค่ะอันนี้ต่างจังหวัดก็ยังมีปัญหาเนาะจริงๆ
คือ คือผมถึงบอกไง
ค่ะอาจารย์
น้องพิมพ์ว่า ตราบใดถ้ามีบ้านรั้วติดกันเนี่ย
ค่ะ
เราต้องทำใจ
ค่ะอาจารย์
เราพูดตรงๆนะ
ค่ะ
คือต่างคนต่าง
บางทีก็ป้องกันแล้ว
รักษาสิทธิ์ของตัวเองแต่ไม่จำเป็นต้องไป
ค่ะ
เป็นเรื่องอ่ะ
แต่เข้าใจนะเรื่องใบไม้ร่วงเนี่ยอาจารย์อย่างที่ที่อยู่ก็เป็นเพราะว่าเราก็ห้ามไม่ได้ยิ่งถ้าเราอยู่แบบว่าใต้ลมแล้วเขาอยู่เหนือลมเนี่ยเวลามันพัดมาเนี่ยมันก็จะมากองอยู่หน้าบ้านเราอยู่ในบริเวณบ้านเราทั้งหมด
เข้าใจ มันมันเป็นธรรมชาติอ่ะ เออ เอานะ น้องพิมพ์คิดอย่างผม
ค่ะอาจารย์
ของผมก็เป็นแต่ผมคิดอย่างเดียวว่า
ค่ะ
เป็นการออกกำลังกาย
ใช่มากวาดนิดกวาดหน่อยเออจะได้มีอะไรทำ
จบ ทั้งทั้งที่ ผมเป็นนักกฎหมายนะ
ค่ะอาจารย์
หาเรื่องคนได้มากกว่าน้องพิมพ์นะแต่
<laughs> ค่ะ
ไม่เอา
เนาะ
อะไรที่ไม่จำเป็นอะไรที่เฉยๆผมก็เฉยๆ
ค่ะ
นะครับ
แหมจะบอกว่าจะชวนไปดูที่บ้านอาจารย์โสพลเดี๋ยวนี้นะท่านแบบว่าพอกลับไปบ้านนะจากที่เป็นอาจารย์ให้ความรู้ในเรื่องกฎหมายของเราท่านยังเป็นเหมือนเกษตรกร
<laughs> เออ ท่านคือเกษตรกร เกษตรกรรม
<laughs> นะคะอาจารย์วันหลังจะแอบเอาภาพน่ารักน่ารักของท่านมาอวด
ถ้าไปเนี่ย ไม่ใช่ ถ้าไปบ้านอาจารย์โสพลอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ต้องแจ้งล่วงหน้านะฮะ
ค่ะ
เพื่อท่านจะได้เอาผักสวนครัวทำอาหารให้เราน้องพิมพ์
ใช่แล้วนะคะ
เราจะไม่ไป กินที่ร้านอาหาร
ค่ะ
และเราจะไม่พักโรงแรม
พักที่บ้านท่านนั่นแหละค่ะ
เพราะว่าอาจารย์โสพล มีบ้านพักให้เรา
ใช่แล้วค่ะอาจารย์
ศาลาไข่ทุก
ถูกต้องเลยอ่ะ
กลางมุ้งจบ
นอนตรงนั้นเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะอาจารย์เดี๋ยวช่วงหน้ายังมีหนึ่งเบรกนะคะยังเปิดสายหน้าไมค์ต้อนรับแฟนรายการทางบ้านช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
อาจารย์ดูอยู่ <laughs> ครับ